ว้าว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 สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Captain JackJi Channel กลับมาพบกับผมอย่างเช่นเคยเกม Ragnarok M ครับสวัสดีครับผมก็ กำลังเส้นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ครับผมเห็นชาวโซเชียลนะครับบอกว่า มาเส้นเจ้าที่เจ้าทางหน่อยมาไหว้ศาลซะหน่อยครับ เผื่อจะได้ดวงดีอะไรอย่างนี้ โอเคเผื่อยอดวิวจะได้พุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมครับก็ดูอยู่ครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องผมหน่อยครับถ้าเห็นว่าช่องผมนั้นมีประโยชน์อ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับผมซึ่งวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับไปปลดล็อกครับเจ้า ส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงานใช่ไหมปกติแล้วอ่ะ บางคนก็จะส่งได้แค่3สถานที่ครับบางคนก็ส่งได้แค่2สถานที่ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงครับว่าทำอย่างไรครับให้ส่งได้ถึง5สถานที่ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผมก็ไม่ยากอะไรเลยครับก่อนอื่นเลยขอพูดก่อนนะว่าการส่งสัตว์เลี้ยงปกติแล้วถ้าคนธรรมดานะไม่ได้เติม VIP จะส่งได้แค่2สถานที่เท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าคุณเติม VIP ครับ จะสามารถส่งได้เพิ่มอีก1ที่นะครับเป็น3ที่ครับผมและอีก2ที่ทำอย่างไรถ้ายังไม่รู้ครับไปติดตามกันครับผม ก็ง่ายๆเลยครับ ให้เราไป ด้านบนครับของเมืองพอนเทล่า โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนของเมืองพอนเทล่าครับซึ่งวิธีการปลดล็อกอีก2สถานที่นั้นครับก็คือให้เรามาเรียน skill กับ เจ้า NPC ตัวนี้เองครับเรียน skill ผจญภัยครับผมซึ่งผมได้เรียนมาแล้วครับ1 skill นั่นเองครับซึ่งมีชื่อว่า skill นี้ครับ Expert Walker ครับ skill นี้ครับมันก็คือจะทำให้เรา เพิ่มจำนวนการส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงานได้อีก1สถานที่นั่นเองครับซึ่งราคา การเรียนเนี่ยอยู่ที่ 300,000 เซนนี่ครับผมแล้วก็จะเรียนได้ก็ต่อเมื่อท่านเป็น class D แล้วเท่านั้นครับผมถึงจะเรียน skill นี้ได้ จำไว้ครับต้องเป็นนักผจญภัย class D ก่อนครับผมส่วนอีกหนึ่ง skill
君にいろんなスキルを教えてやれる。
ครับ อีกหนึ่ง skill ต้องเรียนเหมือนกันครับนั่นก็คือ skill Master Walker ครับอันนี้มันก็จะปลดอีกหนึ่งจะต้อง เป็น นักผจญภัย class B ก่อนนะถึงจะสามารถเรียนได้ตอนนี้ผมก็ยังไม่เป็นครับก็จึงยังไม่สามารถเรียนได้ครับซึ่งค่าเรียนก็อยู่ที่1 ล้านเซนนีครับถ้าเกิดท่านปลดล็อกใช่ไหมโอเคท่านก็จะส่งได้ทั้งหมด5ครับตัวครับส่งสัตว์เลี้ยงไปได้5ตัวครับเอามาดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้
もう覚えたか？
ผมส่งได้4แล้วใช่หรือเปล่าว่าที่ผมเรียนไป เห็นไหมตอนนี้เป็น 4 แล้วครับผม เพราะว่าผมเรียนไป อีก skill หนึ่งครับ เหลืออีก skill หนึ่งยังไม่เรียน ถ้าเกิดเรียน Master Worker ใช่ไหม มันก็จะเป็น 5 ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ สำหรับท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์ต่อท่านนะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมเพจผมนะครับสำหรับวันนี้ Captain JackJi ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ